โคลัมเบีย ประเทศทางตะวันตกเฉียงเหนือของอเมริกาใต้ ประเทศที่เป็นที่อยู่อาศัยของชนพื้นเมืองมานับหมื่นๆปี และเป็นประเทศเดียวในอเมริกาใต้ที่มีแนวชายฝั่งติดทั้งมหาสมุทรแอตแลนติกและมหาสมุทรแปซิฟิก ประเทศนี้ใช้ภาษาสเปนเป็นภาษากลางนะครับ และประชาชนส่วนใหญ่นับถือศาสนาคริสต์นิกายโรมันคาทอลิก โคลัมเบียนะครับ อุดมไปด้วยทรัพยากรต่างๆมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทองแดง เหล็ก นิกเกิลทองนะครับ รวมถึงมีทั้งถ่านหินน้ำมันนะครับ แต่ว่าปัจจุบันนี้โคลัมเบียก็ยังขาดดุลการค้าอยู่นะครับ หมายความว่าโคลัมเบียเนี่ยนำเข้ามากกว่าส่งออกนั่นเอง ซึ่งสินค้าส่งออกหลักของโคลัมเบียก็คือพวกกาแฟถ่านหินนิกเกิลนะครับ กล้วยแล้วก็น้ำมัน สาเหตุที่ประเทศนี้ได้ชื่อว่าโคลัมเบียครับ ก็เนื่องจากตั้งชื่อเพื่อเป็นเกียรติให้กับคริสโตเฟอร์โคลัมบัส นักเดินเรือชาวเมืองเจนัว ประเทศอิตาลีนะครับ ผู้ที่ได้ชื่อว่าค้นพบโลกใหม่หรือว่าทวีปอเมริกานั่นเองนะครับ ก็ถ้าชอบช่องเราอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ แล้วก็อย่าลืมแชร์คลิปให้เพื่อนๆชมกันด้วยนะครับ วันนี้ขอบคุณทุกคนมากนะครับ สวัสดีครับ